สวัสดีช่วงบ่ายพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า Saivee Saivee ไปรับของมาพี่น้องมึงเนี่ย ราสเบอร์รี่พะนะ งามงามพี่น้องเออ Saivee เลยเอามาสู่เบิงจะได้มันงามบ่อยากเบิงผู้เดียวสิเด้ <laughs> ไอ้หมู่เจ้าเบิงนำเออ เบิ่งแน่พี่น้องจ๋าหน่วยใหญ่ใหญ่แห่งดีขนาดเลยบ่แฉะบ่เมือกเลยได้เห็นบ่น่ะเออ หวานซ้ำดิเออ ธรรมดาราสเบอร์รี่มันสิมีอมเปรี้ยวจักหน่อยเนาะ เจ้าแม่นเขาเจ้าปลูกใส่หยังล่ะหวานหวานเออ Saivee ซีมเบิ่งล่ะโอ้ยหวานตัวล่ะ ปกติแล้วที่เคยซีมน่ะเนาะบางยี่ห้อมันสิอมเปรี้ยวจักหน่อยอันนี้แหละบ่ส้มแม่พี่น้องเออเบิ่งแน่หน่วยใหญ่ๆซะล่ะ Saivee อยากให้อันลูกค้าสุดที่รักของ Saivee ได้กินให้แซ่บๆอือ ราสเบอร์รี่เนาะหน่วยใหญ่คัก บานมาเบิ่งอันแบล็คเบอร์รี่บานพี่น้องแบล็คเบอร์รี่ก็งาม แต่ว่าแบล็คเบอร์รี่มางวดนี้อยากส้มจักหน่อยพี่น้องจ๋าเออ Saivee ไปเพื่อกินนั่น ลังอันหวานดิอันนี้ Saivee ซีมเบิ่งแล้วก็อมเปรี้ยวพะนะ โอ้มันมามันบ่คือกันดิพี่น้องจ๋า มางวดนี้อยากส้ม มาหาลังเทื่อผัดหวานซะเด้พี่น้อง Saivee ว่ามันงาม Saivee สอน Saivee ก็ละแบบอยากให้หมู่เจ้าเฮ็ดนำนั่นแหมเอองาม Saivee เนาะนี่ บ้านนี้ เจ้านายข่อยก็ไปเหมาฟาร์มบักเชอรี่ไว้เด้บ้านนี้เบิ่งแหน่ งามงามมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเออ งามคักงามแน่เบิ่งเออเบิ่งซอย Saivee แน่พุ่นน่ะงามเอาเหลือ พุ่นน่ะ บักว่า <laughs> บักเชอรี่พี่น้องจ๋าบักเชอรี่บักเชอรี่เบิ่งแหน่ Saivee จะเอาให้เบิ่งเนาะลงเครื่องสิแม่นลงเมื่อคืนบ่จักเลยนี่นี่นี่ เอารถมาส่ง หวานอยู่ดิ หน่วยน้อยๆแก่นๆดีดีพี่น้อง บางสายพันธุ์มันก็สิเป็นแบบหวานนิ่มๆเนาะแต่ว่าอันนี้มันรสชาติเข้มข้นพี่น้องจ๋ามีหวานมีอมแบบ อมเปรี้ยวจักหน่อยแบบรสชาติเชอรี่แม่พี่น้องเออมันละแซ่บ แข็งๆแบบแก่นๆกรอบๆซะแหละพี่น้องจ๋าเออมื้อนี้ลูกค้าซื้อดีดี ให้แหละ Saivee เอามาสู่หมู่เจ้าเบิ่งเนาะเออเบิ่งผู้เดียวก็จักจังไดดอกเออเฮาบ่แพงเด้เอามาสู่กันเบิ่งเนาะ <laughs> มื้อทำงานของ Saivee เนาะนี่แหละ ชีวิตพนักงานประจำพี่น้องจ๋าเออคลิปก็อยากเฮ็ดแท้เด้เดี๋ยวนี้ งานประจำก็ เฮ็ดเร่งยอดคือกันนั่นล่ะพี่น้องจ๋าไปก็ลูกค้าก็สิท่าเนาะเออ นี่ก็สิเอาบักราสเบอร์รี่หวานๆเชอรี่งามๆไปให้เพิ่นอืมหั่นแหละเฮาเห็นลูกค้าเฮากินแบบซื้อดีเฮาก็มีความสุขตัวเนาะเออขอบคุณกับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะขอบคุณค่ะ